ครับสวัสดีครับ เมื่อนี้เช้าวันที่ยี่สิบเก้า วันอาทิตย์ครับอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เออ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  ไม้เดิมไม้เก่า นะที่เก่าคือยามรอบครับยามรอบกู้รอบ ชีวิตประจำวัน <laughs> กับถังใบเดิม ได้บ่ได้กะ มวนคือเอาครับ อยู่กับท้องไร่ท้องนาเนาะ เขากำลังถอกครับ บรรยากาศธรรมชาติ บ้านนอกบ้านนาเฮา หากินแบบนี้แหละ ใครอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็ สู่ต่อไป อุ้ย เป็นสัญญาณที่ดีนะครับเพราะว่ารอบ รอบมันยกขึ้นไหม ถ้ารอบยกขึ้นเนี่ยผมว่าต้องเป็นแต้มใหญ่ ต้องแต้มใหญ่แน่นอน เมียนบ่ล่ะ ต้องเป็นแต้มใหญ่ เอา เดี๋ยวผมแพนกล้องให้เบิ่งนะรอบผมยกขึ้นนะ มีตัวบ่วะ หรือน้ำทังบ่ น้ำพัดบ่เอายกครับรุ่น แต้มใหญ่ไม่ใหญ่ลุ้นครับ โอ้ย หลังแหลกแหกหมานแล้วนี่ นึกว่ามัน รอบยกขึ้นมาแล้วก็ สิมีป่าใหญ่บ่แม่นตัวนี้ น้ำพัดมันเลยยก โอ้ย หลังแรกผ่านไปครับ หลังแรกผ่านไปนึกว่าเป็นแต้มใหญ่ <laughs> ที่ไหนได้ น้ำมันพัดรอบมันเลยกระดกขึ้น นึกว่าเป็นป่าใหญ่เว้ย ดีใจเบิดมาหลังสองครับหลังสอง ลุ้นไปด้วยกันเด้อ มุมกล้องแปลกๆนะครับมุมกล้องแปลกๆนะ คือบ่ล่ะเฮ้ย ไม่ขยับบ่วะ ลุ้นครับลุ้น หลังสองก็บ่มี โอ้ หลังสองก็บ่ถือว่ะเป็นอะไรวะ มือแรกครับมือแรก เป็นมือแรก ต้องรอลุ้นยาวๆ หลังสอง หลังสองก็ ยังไม่มีแต้ม นี่ครับหลังที่สาม หลังที่สามคืออะไรเนี่ยหลังที่สามเนี่ย โอ้ได้กินข้าวปะเนาะมื้อนี้เนาะ คือปะหน่อยเนาะลุ้นครับลุ้น หลังที่สาม โอ้ย หลังที่สามก็หิว โอ้ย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  ได้กินข้าวเที่ยงปะเนาะมื้อนี้เนาะ คือประมาณนะเนาะ หลังสามก็ยังไม่มีแต้มครับ รุ่นหลังสี่กันต่อไป หลังสามก็ ยังไม่มีแต้มครับ ยังได้ถังเป่าอยู่ <laughs> หลังสี่ล่ะ นี่ครับ หลังที่สี่ หลังที่สี่ครับแต่ว่าเชือกว่าตึง คิดว่าไม่มีตัวแต่ก็ต้องดูครับ แต่ก็ต้องดู มีตัวบ่มีตัวก็ยามมือเขาละเอารุ่นครับรุ่น โอ้ย บ่มีปลา เบิดแล้วปลาเนี่ย โอ้ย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  หลังที่สี่ก็ยังไม่มีตัว อืมบ่มานแล้วบ่มานบ่มานแล้วมือนี่ หลังที่ห้าครับแซงข้างกันกับหลังที่สี่นะ แต่ว่า ผมว่า รอบผมมันกระดกนะ กระดกอาจจะเป็นปลาคอใหญ่มันชนเนาะ มันพุ่งออกแล้วก็เชือกก็ตึงครับ คิดว่าต้องแต้มใหญ่ครับไป ลุย ขอให้เป็นคือว่านี่เด้อเด้อ อย่าตัวพี่ตัวน้องเลยเด้อ ถ้ารอบกระดกแบบนี้มันต้องแต้มใหญ่วะ รุ่นครับรุ่นรุ่น เอ้ย ก็เป็นแบบนี้วะ ฮะ มันคือกระดก มันออกได้หรือเปล่าวะ อ๋อบ่มีป่าครับเออมันเป็นสิวะ เออ รอบกระดกวะ นี่กระดกเมื่อกี้กระดกอยู่สินะ บ่มีป่า เอา ก็เป็นแบบนี้ โอ้ย หลังสี่หลังห้าแล้วก็ยังไม่มีวี่แวว หลังหกหลังเจ็ดสิมีป่าบ่ล่ะ <laughs> ไปลุ้นกันต่อครับ ผ่านมาหาหลังแล้ว แต่ก็ยังไม่มีแต้ม เหลืออีกสามหลังสุดท้ายครับ สามหรือสี่หลังนี่แหละ แต่สามหลังไม้เด็ด สามหลังนี้ต้องมีแต้ม เพราะว่า ถ้าบ่มีแต้มนี่คือ ไอ้กินข้าวกับจ้ำแจ่วแล้วมื้อนี่ ต้องมีแต้มเนาะ ว่าไม้เด็ดสามหลังสุดท้ายไป ไม้ต้นมะม่วงคือเก่าครับ ไปเบิ่งน้ำกัน ต้องมีแต้มแหละ นั่นครับ หลังนี้ ไม้เด็ดเลยนะครับ เพราะว่าป่ามันลงมาจากข้างบนไหม มีแค่นี่เป็นหลังแรกที่ดัก ดักป่าที่มาจากข้างบน ไป ไปลุ้นน้ำกัน ต้องมีแหม บ่มีบ่ได้แหละ มีคนมา ลอยเอาบ่ โอ้ เหลียวเบิ่งคือเป็นจังซี่วะ คือบ่เป็นตะคือแท้ อารุ่นครับรุ่น ลุ้นกันไปเรื่อยครับ ยก โอ้ โห บ่มีจักโตครับโอ้ ป่าบ่ลงบ่เมื่อคืนนี่ บ่มีจักโตครับบ่หมานบ่หมานบ่หมาน โอ้ย หลังเมื่อกี้ขนาดเป็นไม้เด็ดนะครับ ขนาดเป็นไม้เด็ด ก็ยังไม่มีแต้มเลยโอ้ บ่หมานแล้วมือนี่บ่หมานแล้ว เหลืออีกสองหลังสุดท้ายครับไปไปลุ้นด้วยกัน นี่ครับอีก อีกไม้หนึ่ง ไม้เด็ดคือกัน <laughs> ยางมาจนเมื่อยเพราะท่านได้ป่าจากตัวอยู่มาลุ้นหลังนี้ครับ ไม้เด็ดลุ้นหลังนี้ครับไม้นี่น้ำก็ไหลวะ มีป่าบ่ล่ะนี่ มีแต้มมีตัวบ่ โอ้ย ปลาคอครับ มีปลาคออยู่ ปลาคอกับปลาหมอ มีตุยไปด้วย นี่ เอาพอได้ปิ้งวะ ปลาเข็งไงจักหน่อยครับ นี่ครับ หลังนี้เป็นหลังสุดท้ายนะครับ ไม้ใต้สะพานเฮา หลังนี้บ่ติดมานานแล้ว บ่ติดป่ามาหลายมือแล้วไป หลังสุดท้ายครับ คือบ่คือกับไปลุ้นน้ำกัน โอ้ เป็นจะได้น้อยเนาะ บ่มีตัวมีแต้มแต่บ่มือนี่ ลุ้นไปด้วยกัน บ่หมานเลยบ่หากิน โอ้ มีแต่มดแดงเอาลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้น มีไหม โอ้ มือนี่บ่หมานครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดวะ โอ้ บ่หมานป่าเลย สรุปผลงานครับ มื้อนี้ บ่ได้แต้มจักตัวเลย บ่หมานครับบ่หมานมื้อนี้ เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย